โอเค น่าจะเริ่มแหละ โอเค เริ่มแล้ว สวัสดีครับ ผมจะมา เล่นเกม Hyper นะครับ เล่นเกม Hyper นะครับ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนายบอลนะครับ ก็นี่คือไงครับผม B2 นะครับ คือเครื่องที่2หรือเปล่านาย อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปแล้วด้วยล่ะเพื่อน อย่าลืมมาเม้นใต้คลิปด้วยแล้วกันนะ ก็ อะไร เราพูดคำหยาบเกือบทุกคลิป <coughs> เราพูดคำหยาบเกือบทุกคลิป เพราะคลิปอะไร เซฟเหรอไม่ใช่เซฟนี่ รู้จักเกม อะไรอะ สติ๊กเหรอ สติ๊กอะไรวะ ฮิอะไรเนี่ย รู้จักเกม แปลไทยหน่อย สะกดไม่ถูก แปลไทย หน่อย เราสะกด ลืมไหมนี่ สะกด ไม่ถูก แปลไทยหน่อยเราสะกดไม่ถูก อะไร S S T อะไรวะ เขียนไทยหรือ ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ชื่อเกมเนี่ย ไอ้ชื่อเกมเนี่ย เขียนไทยหรือก็ใช่นะเพื่อนใช่ เกมนี้อัปเดตอะไรเข้ามาก็แก้บั๊กนิดหน่อยแล้วก็อัปเดต ตัวใหม่เข้ามาคือวิศวกรนะครับ ตัววิศวะ ก็ กับพูดคำว่าค้อน เอาใหม่ มีตัวใหม่ หรือเปล่าเขียนไทยหรือเปล่า แปล ไทยให้หน่อย ชื่อ เกม ที่นาย เพิ่ง พิมพ์ ลืมมอมา เมื่อ กี้ ไม่ถูกเมื่อกี้ ไง เราสะกดไม่ ถูกโอ้ยอะไรเนี่ย แปลให้แน่ชื่อเกมที่นายเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้เราสะกดไม่ถูก อะไรซิกอะไรอะเซ็กไม่ใช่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  อะไรอะเซ็กโนเบิร์ด ฮะโนเบิร์ด โนเบิร์ดโนเบิร์ด สติ๊กนอตสติ๊กนอต สติ๊กนอตสติ๊กวอลหรือเปล่า สติ๊ก นอต หรือเปล่าอ่านผิดขออภัย สติ๊กนอตเหรอ สติ๊กนอต T I C K ทิก เออว่ะ สติ๊กนอต มีตัวทียังไงเนี่ย สติ๊กนอต โอเคมันไม่มีตัวที สติ๊กนอต yes อ๋อ yes แปลว่าใช่นะครับแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยอเอดอนะครับไม่ใช่ยอเอดอนะครับ ไม่ใช่ยอเอดอนะครับมันมีตัว S Y yes นะครับ yes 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 sir yes yes sir yes sir นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยอเอดอนะครับไม่ใช่ยอเอดอนะครับอย่าติดเหลืองนะครับ อย่าติดเหลืองนะครับ อัดคลิปอยู่เปล่าตอนนี้อัดคลิปแล้วเพื่อน ตอนนี้ อัด อยู่ ตอนนี้อัดอยู่ เมื่อกี้ยังไม่ได้อัดแต่ตอนนี้อัดแล้ว ตอนนี้อัดได้ อัดได้5 นาทีแล้ว ตอนนี้อัดอยู่ น่าจะต่อน่า จะสร้างแบบนั้นลง YouTube หรือไม่ ลงดิเพื่อน ลงดิเพื่อนอะไร มัน เกม Free Fire มันจะยิงแบบนี้ใช่ไหม แบบ หัว ตอนผมยิงผมใช้ อะไรโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอเค use man อะไร S M อะไรวะ M A S สะกดไม่ค่อยถูก โอเค ฮะ ไม่ใช่ ชิพิมพ์ผิด อย่าติดแดงนะครับอย่าติดแดงอย่าติดเหลืองติดแดงนะครับ คำหยาบด้วยนะครับมีคำหยาบด้วยนะครับอย่าลอกเลียนแบบ ดูแล้วอย่าพูดคำหยาบ ดูแล้วอย่าพูดคำหยาบ คลิปนี้มีคำหยาบดูแล้วอย่าพูดคำหยาบอย่าลอกเลียนแบบคำหยาบ และอย่าทำตามในชีวิตจริง นี่คือ เกม เสกระเบิดมาแล้วก็เอาตาย ทำไปเพื่ออะไร ผู้รู้การประดิษฐ์ ในแมปยิงปืนหรือเปล่า ผู้รู้การประดิษฐ์เดี๋ยว บอกหน่อยครับช่วยใช่ผู้รู้ทุกชีพไหม โอเคไม่ใช่ผู้รู้ทุกชีพโอเค หวัด ดี หวัดดี หวัดดีครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับสุดหล่อ ไปแบบยิงปืนไหมเห็นไง ไปนะครับไปนะครับ ไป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 ไกลๆ ไอ้เฮ ไอ้เฮ คนสงบจริงปะเนี่ย ได้ยิงปืน นี่ยังไงครับชุดใหม่ ทำไมหน้าตามันเหมือน มันเอามากวยฟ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 วยรวยควยฟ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 วยมากเลยครับ ยิงปืนครับผมนะอ๋อ เยี่ยมกระหม่อมโอเคแล้วก็ อะไรนะ กะว่าจะให้คนอื่นมาช่วยสร้างแมปใหม่ ให้ นิก กับโอ๊ต แล้วก็ ไงครับผมแล้วกันเนาะ หรือว่าใครดี ไงครับผมนั่นแหละ ให้ไงครับผม ไงครับผม ไงครับผมชื่อเล่น ชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แต่ว่า อยากให้ ไงครับผมโอ๊ตนิก ที่เป็นคนรวยเน็ตกลางนั่นแหละนิกนี่แหละมาช่วยสร้างแมป ใหม่ที่ผม ต้องการ แมปยิงปืน ครับผม รู้ครับว่าเป็นแมปยิงปืน เชื่อไหม ว่า คนยิง ต้อง มีอย่างน้อย8คน ปืนยิงโหด ปืนหอยอยิงอยิงเมฆยิง ปืนยิงโหด ยิง อะไรวะยิงโหดยิงหายไปแหว ว่ะไวจริงว่ะ ปืนพก เฮ้ยเวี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 ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเวีย ไงเวีย เวีย กดมาเยอะๆ ให้กดจะไม่ทันเลยเกอ อาพีจีไอ้เย่อาพีจี หมาสีแม่มึงไง โอเค เวียเวีย พิมพ์มาเลย เวีย เวีย ได้เวลาใช้ลูกซองอัดหัว ไปไกลๆ เวีย บอกเวีย เวีย เวียเวียเวีย เวีย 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 ไป ช่วย เราสร้าง แมว สงครามทะเลทรายแล้วกัน สงคราม ทะเลทราย เกือบเขียนคำว่าเกทราย ทะเลทราย หน่อย ที่เป็นแน่ ไปช่วยเราสร้างแบบสงครามทะเลทรายเนี่ย ได้ไหมเวีย ยำกระหม่อม ใช้ RPG ยำกระหม่อม แล้วก็ยำกระหม่อมตัวเองตาย ทำไปเพื่ออะไร เวลา ยำกระหม่อม แมปชื่อ นิสสัน แมปชื่อนิสสัน นิสสัน เคไม่ตั้งรหัสแล้วกันเนาะ โอ้โหอะไรติดโทรศัพท์เนี้ย แล้วคุณอาจจะ อะไร อะไร
อะไร
ไม่มีอะไร
ฟังเพลงก็ไม่ได้
ไม่มีอะไรหรอกแม่อะไร อะไรอะไร
อัปเดตซอฟต์แวร์มีอัปเดตซอฟต์แวร์ไม่มี
โอเคนิสสันใช่ไหม นิสสันเปิด RPG แต่ปิด PVP แล้วก็ map ทะเลทราย map นี้แล้วกัน
มันจะมาเหมือนป้าจะมอง
เวียไม่ได้เจอกันนาน ไม่ใช่เวียโรงเรียนท6นะครับไม่ใช่เวียโรงเรียนท6นะ ชอบกดโดนไอ้ อัดคลิปนะ วันนี้อาจจะอัดคลิปนานไปหน่อยนะ แล้วก็จะอัดนานๆหน่อยแล้วกันนะ วัดที่ว่าคือยังไม่หาย ก็ ขอให้คนดูเยอะๆแล้วกันนะ ให้เราทำอะไร นายไป เอาโอเค ตัดคลิปก่อน เอาไปแฟว วันนี้นะครับ ผมจะมาทั้งรีวิวทั้งสร้างเลยนะครับ แล้วเวียอยู่ไหนล่ะเนี่ย RPG ทิศ ทิ้งอะไรวะ ทิศทาง RPG ไป ทางไหน ก็ไป เอ้ยไกลอะไรวะ ก็ไปทาง นั้น โอ้โห ขับรถไปอะไรตรงนั้นน่ะ ขับรถไปอะไรตรงนั้น ใส่ตูดไปเลย ใส่ตูดแม่งเลย อาจจะมีคำหยาบนะครับ ก็อย่าติดแดงนะครับ อย่าติดแดง อย่าติดเหลืองติดแดงนะครับ ตรงนั้นก็ได้ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้น แหละ สร้างฐาน เลย ตรงนั้นแหละสร้างฐานเลย เดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนเนี่ย ทำไมไม่โดน สงสัยไกลเกิน โอเค น่าจะนั่นใหม่แล้วแหละ โอเค ทำไมนี่มันไปไกลด้วย ผมก็จะสร้างฐานนะครับ วันนี้จะเป็นฐานโซเวียตยูเนียนนะครับ ก็ใช่ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับสงครามเลยนะครับ โอเค ไม่ได้เกี่ยวเลย แบบนี้เกี่ยวกับสงคราม แต่ผมไม่ได้หมายถึงสงครามในชีวิตจริงนะครับ ก็รู้ๆไว้ด้วยนะ โอเค สุดละ โอเค แล้วเราสร้างอะไรก่อน สร้างฐานบอกเลยว่าสร้างฐาน สร้างฐาน เย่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  โอ้โห ถ้าสร้างฐานเหมือนหลุมหลบภัย สร้างแค่นี้ก่อนละกัน ดูเหมือนมาผิดทิศ บอกแล้วมาผิดทิศ บอกแล้วอะไร ทิ้งแม่งเลยควาย ขอโทษที่ไม่คำหยาบนะครับ ปกติผม พูดคำหยาบเกือบเป็นประจำแล้วแหละ มันคือบอมา มาสีแม่มึงไง ก็อาจจะเป็นคำหยาบนะครับ ก็ เจ็บคอนะครับ ไม่รู้พูดไปทำไมเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไรก่อน โอเคทำกับเข้าให้มัน เข้ากับทรายโอเค อารามาอินทราย ดูทรายแล้วอินทรายไม่รู้จะดูไปทำไม ทำไมไม่ให้ลงล่างไม่ลงล่างแล้วจะทำไม ทำไมแล้วจะแรปทำไม โอ้โหมาเป็นชุดเลยเนาะจะมาแรปทำไม เนาะ บัตรสร้างแพ้เดี๋ยวเปล่าสร้างก่อนแลลงในมือพจาหน้าซองส่งไปถึงระผาหน้ามอยเบิ่งไล่กันว่าอยากนั่งรอเดินลงมา อย่ามองที่ผมไปตาจนตาผมอยากรู้ที่เดินรุนมาแล้วผมสัญญาจะเลิกลงบาคาราก่อนที่จะโลวาดอย่าให้เธอมอง ให้เธอลองคิดให้เธอกันให้เธอกลองวันที่น้ำตาของเธอเหนื่อยของเธอน้องพอจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมบ่ม รับรู้ทุกอย่างสุดบาโบทุกอย่าง ยอมใจทุกอย่างและอยากจุบปากเล่นนั่นเป็นปีเพียงของผมก็อยู่ตามสีดี แค่อยากให้ตัวเองวันดีๆ เห็นบ้างชีวิตเนี่ยไม่จืดมาขออย่าติดลิขสิทธิ์เลยนะ คนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเก่าเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่ารู้ไหมมีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตา เพราะฉันผิดเองไอ้เรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน และฉันคงดีไม่พอจะเป็นอย่างนั้น และแล้วจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแค่ ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ เป็นไงครับผมเสียงดีไหมครับ เสียงดีกด เสียงดีโหวตมาหนึ่งเสียงดีกดหนึ่ง เสียงไม่ดี กดสอง คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวฉัน <coughs> จดหมายสมัยคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเรา เขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าเราไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาเมื่อฉันผิดเองไอ้เรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน ที่ฉันลงดีไม่พอจะเป็นยแมน แต่แล้วจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแค่ ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจเดี๋ยวปัดสร้างแพ้เดี๋ยวปัดสร้างก่อนและลงในมือเดี๋ยวปัจจาหน้าซอง ลงไปถึงเรือผ่านหน้าหมอเพิ่งไล่กันคอยอยากนั่งรอแล้วจะเดินลงมาแล้วจะมองที่ผมไม่ตาจนตาบอกอยากกระโดดที่เธอทนมา แล้วผมสัญญาว่าจะเลิกลงบาร์ราก่อนที่จะอาละวาดอย่าให้เธอมองให้เธอลองคิดให้เธอกันให้เธอกล้องว่าเดียนน้ำตาโคตรเหนื่อยโคตรน้องพอจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมผมรับรู้ทุกอย่างสุดบาโบทุกอย่างโอ้ยอมใจทุกอย่าง อย่างจุบานนั้นเป็นปีเพลงของผมยังตามติดดีกูลองผิดเคียนทำไมถึงต้องลองเย่ ลองผิดคีนก็ยังร้องอีกเอ ลองไปทำไมชีวิตเนี่ยมันยืนมา ยันมาแล้วทำไมมันไม่ตรงอ่ะ ว่าแล้วทำไมมันไม่ตรงเย่ ยกเลิกแล้วกัน อะไรส่งอะไรเข้ามาอีกโอ้ ลบทิ้งไปเลยละกัน อ่าฮะ มันก็จะเป็นทางขึ้นแต่ว่าจะมีเกาะป้องกันกันฐานไว้โอ้โห โอ้โห87มันสร้างอะไรของมันวะเนี่ย มันสร้างยังไงให้ของ87เองเนี่ย89 89 88ลบอะไรวะนะ FK ทำไม นั่นเป็นปีเพลงของผมก็ยังตามที่ดีอยากจะเป็นวันดีๆ ไม่เคยเห็นบ้างชีวิตนั้นมันเจอมาก โอ้ย เอ้ยผิดอันผิดอัน คนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงคน ความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าเราไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาเพราะฉันผิดเองเรื่องวันนั้น ฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน และฉันคงดีไม่พอจะเป็นโยแมน และแล้วจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแค่ ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจเราเปิดจะสร้างแพ้เราเปิดสร้างก่อนและลงในมือเดี๋ยวไปจาหน้าซองลองแต่เพลงนี้ไม่รู้ร้องทำไม ร้องอีกเพลงก็ได้โอเค ทำที่เสกปืนไหม สงคราม อะไรไม่ใช้ ปืน สงครามไม่ใช้ปืนก็แปลก ใช้ปืน ก็แปลก ถามแปลกๆเนาะ สงครามไม่ใช้ปืนก็แปลกและ สงครามบ้านในใช้อะไรเป็นอาวุธล่ะ ใช้แค่ไม้กระบองเหรอ ใช้แค่หมัดเลย จะไปสู้ชุดเกราะได้ยังไง ไปสู้คนใส่ชุดเกราะคน RPG อะไรรถถังอะไรเพียบนั่นน่ะ จะไปสู้ได้เหรอ จะร้องอีกเพลงนะครับ ขออย่าติดลิขสิทธิ์นะครับ ติดก็แปลกแล้ว ร้องเพลงเองแบบนี้มันจะติดได้ยังไงลิขสิทธิ์กระทรวงลิขสิทธิ์อะไรไม่ติดหรอก ขออย่าติดแล้วกัน วันที่13เดือน2ที่เราสองคนได้เจอกันภาวนาในวันนั้นที่เราต้องจำอยู่ในใจว่าเจ้านั้นงามเกินคนนะเจ้านั้นสวยเกินไป ต่อให้เป็นเพียงคนจนน้องน้ำก็คนมาสนใจ อยากให้เจ้านะมาเป็นแฟนน้องเจ้านะรักเองเองโดยลาแก้มแดง นั้นเจ้ามาห่วงยาง เลยเด้เลยเด้บ่ได้บ่หลอกบ่ได้บ่ดันเอา ไม่ใช่ ไอ้บอกความจริงออกจากใจ มีชุดก่อนแล้วก็ฐานมากมายไม่รู้ว่าจะสร้างเละทำไม เย่ เสียงดีไหมครับยาย อย่าหาว่าผมเป็น อย่าหาว่าผมใจเกเรเพราะว่าผมจะร้องเพลงน้ำลายในอีกไม่กี่มาดี มาดูหน่อยว่าของเราได้ไหม ก็ได้อยู่แล้วสิเพื่อนนี่ ก็เจอสนะและไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกัน ที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องวันนั้นน่ะ มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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  ซอ เสียใจที่เลือกได้มอนยามน้องสบตาแน่นอน ฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้ ลำแม่ย้อนโนไว้ ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอจะก็คนทำไมต้องเหยียบซ้ำ เธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนแค่รักให้เกียรติกันหน่อย มาดูฐานทัพเราได้ไหม แป๊บเพื่อนแป๊บ โอ้เป็นคนโมโหง่ายนะครับ แป๊บก่อนจี้โอ้ยไม่เคยกินแป๊บตี้เหรอครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม